สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกหนึ่งใบเช่นเคยนะครับผมหมวกใบนี้เป็นหมวก แบรนด์ใหม่ล่าสุดที่ทางร้านจะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีวางขายที่ไหนมาก่อนนะครับ มีการแบบ มีภาพหลุดมาแล้วก็มีไปเปิดตัวที่สนามแข่งมานะครับ ที่ผมจะไม่ได้ที่ไหนนะครับ ก็คือไปเปิดตัวแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมทางร้าน Bkkspeed นะครับ ก็ได้ โอกาสนะครับนำหมวกใบนี้ มา unbox ให้ดูนะครับ เป็นตัว prototype นะครับ ก็คือยังไม่ได้เป็นตัวที่ขายจริงนะครับ ซึ่งตัวที่ขายจริงก็จะมาสักเดือนประมาณสักเดือน 3 เดือน 4 เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ จองลงชื่อไว้ที่ร้านได้เลยนะ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องของการสวมใส่ แล้วก็วัสดุนะครับเป็นอะไร แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกต่างๆ แล้วก็ราคาที่ผมจะแจ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอเชิญพบกับนี่ครับผม JUST1 นะครับ กล่องอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ย JUST1 กล่องอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกล่องที่จะวางขายเลยหรือเปล่า เป็นกล่องสีขาวสวยนะครับ สวยเลยนะครับ ชื่อรุ่นที่ผมจะนำมานะครับ เป็นชื่อรุ่น J-GPR นะครับผม JUST1 J-GPR ต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่า JUST1 เนี่ยเป็นหมวกแบรนด์ดังเกี่ยวกับหมวก พวก off-road นะครับ เป็นหมวกวิบากหมวกต่างๆเนี่ยก็คือถ้าเป็นสาย ลุยป่าเจตสกีเนี่ยตอนนี้ JUST1 เขาnumber one อยู่แล้วในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับ แต่ว่าในมุมของร้านเราเนี่ยเป็นร้านเป็นหมวกทางเรียบซะส่วนใหญ่นะครับก็คือเป็นหมวก racing เนี่ยก็คือ ตอนนี้ JUST1 เนี่ยเขามาร่วมการออกแบบกับหมวก Nitec นะครับก็คือที่ผ่านมาเนี่ยที่ร้านผมนะครับก็คือ 30 ปีก่อนเนี่ยก็คือ Nitec เนี่ยขายมาโดยตลอด แล้วก็ตอนนี้วันนี้ Nitec กับ JUST1 เนี่ยเขารวมแบรนด์กันนะครับแล้วก็ช่วยกันออกแบบหมวกขึ้นมา 1 ใบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าหมวกที่ JUST1 กับ Nitec ทำร่วมกัน ตอนนี้ก็คือหลังจากนี้ก็จะไม่มี Nitec แล้วนะครับก็จะเป็นตัว JUST1 นะครับเป็นแบรนด์เดียวเลยทำทั้งตลาดตัวที่เป็น off-road แล้วก็ตัว racing ด้วย อันนี้ ผมเห็นตัวจริงมาแล้วสวยมากนะครับ วันนี้ มาสัมผัสกับมือเลยแล้วกัน ไม่ใช่เห็นตัวจริงแล้วเห็นในรูปนะครับ แล้วก็เคยเห็นครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็น Asian Fit นะครับเป็นยุโรปฟิตก็คือใส่แล้วก็ยังรู้สึกไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่ แต่วันนี้ เขาเอาตัวที่เป็น Asian Fit มาให้ผมแล้วนะครับผม ในมือของผมนี่JUST1 J-GPR นะครับ นักแข่งที่ใช้ในเทคเดิมที่ชื่อ Jordi Torres ที่แข่งใน World Superbike ตอนนี้ก็คือย้ายมาใช้หมวก JUST1 J-GPR ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นตัวไหนนะครับ ตัวนั้นก็จะมีเข้ามาจำหน่ายด้วย แล้วก็แต่ว่าในมือผมที่จะมาเปิดตัวเนี่ยก็คือเป็น JUST1 J-GPR ตัวคาร์บอนล้วนนะครับผมปึ๊บ เป็นไง รูปทรงเนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับ สไตล์แบบ racing จ๋าเลย เดี๋ยวในกล่องมีอะไรเดี๋ยว ก็คือมันยังไม่ใช่กล่องจริงอ่ะผมก็เลยยังไม่อยากพูดว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็จะบอกว่ามีแถมอะไรบ้างในกล่องนะครับผมอันนี้ JUST1 ก็คือเป็นโลโก้ตัว J นะครับ แล้วก็1นะครับ JUST1 นะครับ ตัวหมวกนะครับ ในมือของผมเป็นไซส์ M ต้องบอกเลยว่าหมวก JUST1 เนี่ยมีเป็นทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ 100% นะครับผม แล้วก็ ตัวความพิเศษของมันก็คือตัวเปลือกหมวกเนี่ยแยก shell ทั้งหมด 4 shell เลยนะครับ S ก็ S M ก็ M L ก็ L XL ก็ XL ซึ่งในตลาดจริงๆ แทบไม่มีตัวนี้เลยนะครับ ก็คือแต่ว่าอะไรยัง 3 เปลือกเลยนะครับ HJC 3 เปลือก Shark 2 เปลือก JUST1 J-GPR ตัวนี้ 4 เปลือกเลยนะครับ ก็คือแยกเลยไม่สามารถสลับนวมกันได้เลยนะครับ ก็คือทำข้อดีของการที่แยกเปลือกก็คือ ตัวหมวกเนี่ยมันจะ สมส่วนกับตัวรูปร่างของคนใส่พอดี ก็คือถ้าใครตัวเล็กหัวเล็กนะครับ ก็จะได้หมวกใบเล็กไปนะครับ ถ้าใครตัวใหญ่หัวใหญ่เป็น XL ก็จะได้หมวกใบใหญ่ไปสมส่วนพอดีนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็เรื่องของ safety ก็คือมันจะใส่แล้วพอดีกับหัวนะครับ ไม่มีช่องว่าง space อะไรเลย ก็คือจะพอดีเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นหมวกที่เป็นหลาย ๆ shell อย่างหมวกราคาถูก ๆ ที่มันมี shell เดียวเลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนนวมอย่างเดียวเนี่ย ซึ่งมันก็จะทำให้รู้สึกว่า นวมมันไม่แน่นกระชับเท่าที่ควรสำหรับคนที่หัวใหญ่นะครับ แล้วก็ หมวกใบใหญ่แต่ว่านวมบางลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่หัวเล็กเนี่ยพอใส่หมวกใบใหญ่ปุ๊บมันก็จะมีอาการหลวมเมื่อนวมมันเริ่มแฟบลงนะครับ ซึ่ง JUST1 ตัวนี้แยก4เปลือกเลยค่อนข้างโอเคก็คือทำให้หมวกเนี่ยมันแน่นกระชับเข้ากับรูปหน้าพอดีนวมมันไม่ได้บางไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ ตัวนี้ JUST1 เนี่ยตัวปากเนี่ยจะค่อนข้างแหลมนะครับ คล้ายๆกับทางAGV Pista นะตัวนี้สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ช่องลมนะครับ ตรงนี้ไม่มีเปิดปิดช่องลมจะอยู่ด้านใน ถ้าใครเห็นผมก็ไม่ได้เห็นหรอกครับ มันมี เห็นไหมสีแดงๆอยู่ตรงนี้ เปิดปิดขึ้นลงนะครับ คล้ายๆของ AGV K3 นะครับ ก็จะเปิดปิดช่องลมตรงนี้ 1 ช่องนะครับ ช่องลมอันนี้ กลับมาพูดเรื่องรูปทรงก่อน ด้านหน้าแหลมนะครับ ด้านบนมีช่องลมทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ตรงนี้เปิดปิดนะครับ ลมเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตรงคิ้ว ตรงนี้เปิดปิดง่ายเลย เห็นเลยนะครับว่าเปิดอยู่หรือปิดนี่ อันนี้ปิด อันนี้เปิด ก็คล้ายๆครับมีคิ้วนะครับผมโลโก้สวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการระบายอากาศนะครับลมครับมาตรงนี้ปุ๊บนะครับเปิดปิดมี1 step เท่านั้นปุ๊บลมก็จะไปออกทางด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วไปออกตรงท้ายทอยแล้วก็มีใต้นวมเป็นประมาณนี้ ซึ่ง รูปทรงด้านหลังเนี่ยก็มีสปอยเลอร์แบบ built-in มา ใส่น็อตมาให้เรียบร้อยแล้วสวยงามนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของ aerodynamic นะครับตัวนี้สามารถที่สนามแข่งที่เขาไป test กันมาทำความเร็วได้ถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวแล้วก็การระบายอากาศค่อนข้างดีถ้าใครเป็นแฟนในเทคนะครับตัวนี้ค่อนข้างเย็นนะครับระบายอากาศภายในได้ดีสำหรับใครที่เป็นนักแข่งนะครับใช้กำลังเยอะ สามารถหายใจออกสะดวกนะครับแม้ว่าลมจะเข้ามาอย่างนี้ไม่ใช่แม้ว่าลมเข้ามาก็คือลมมันจะเข้ามาเยอะนะครับทำให้หมวกภายในเนี่ยค่อนข้างเย็นแล้วระบายความร้อนความชื้นได้ค่อนข้างดีทั้งเบาด้วยนะครับหมวกใบนี้นะครับคาร์บอนไฟเบอร์ 100% เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 1,300 กรัมที่ไซส์ S นะครับ 1,320 กรัมที่ไซส์ M แล้วก็ไป max สุดที่ 1,450 กรัมที่ไซส์ XL นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคจริงๆตัวหมวกมันมาเป็นชิวสีใสนะครับแล้วก็ชิวดำอันนี้แถมให้นะครับผม ก็ผมมาเปลี่ยนให้เลยก็สวยงาม ให้ดูรอบๆนะครับรูปทรงจะค่อนข้างสปอร์ตจ๋าๆเลยนะครับผมรองรับเวลาถ้า tuck position หมอบลงไปเนี่ยแล้วตัวนี้ก็จะเข้ากับตัวชุดแข่งพอดีนะครับก็ไม่มีลมมาหมุนตรงด้านหลังทำให้เกิดแรงดึงแรงฉุดนะครับทำให้หมวกเนี่ย aerodynamic ค่อนข้างดีตัวนี้ออกแบบภายใต้อุโมงค์ลมอยู่แล้วนะครับผมก็คือค่อนข้างเบาค่อนข้างรูลมดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดีอันนี้ก็ค่อนข้าง perfect เลยทีเดียวน้ำหนักหมวกค่อนข้างเบานะครับนวมภายในนิ่มมากนะครับนวมภายในเป็นแบบ anti-bacteria นะครับแล้วก็กระชับนะครับค่อนข้างนิ่มนะครับนิ่มนิ่มนิ่มจนไปดูแบบเหมือนจะเละนิดนึงแต่พอที่ลองสวมใส่เข้าไปแล้วค่อนข้างบีบแก้มแล้วก็กระชับค่อนข้างดีเลยนะครับผมตัววัสดุนวมนะครับตะกี้อย่างที่ผมบอกคือเป็น anti-bacteria นะครับแล้วก็นวมตรงนี้เป็นนวมนิ่มๆเป็นหนังนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์น่าจะเป็นคาร์บอน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคาร์บอนปลอมหรือคาร์บอนจริงนะครับแต่ว่าก็คือให้ feel เหมือนคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็เคลือบด้วยพลาสติกนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างโอเค สายรัดคางเป็นแบบ DD ring เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นไทเทเนียม ตรงนี้ไม่รู้เห็นไหมเห็นตรงนี้เลยไทเทเนียมนะครับก็คือมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับผมหมวกใบนี้ได้มาตรฐาน ECE ของยุโรปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มอก.บ้านเราแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งจะเข้ามาจำหน่ายเร็วๆนี้ ตัวนวมมีระบบ Emergency Remove ตรงนี้ก็คือตัวสีแดงข้างล่างนี้นะครับ สามารถดึงแล้วก็ปลดนวม คล้ายๆกับหมวกตัวท็อปหลายๆยี่ห้อเลย อันนี้ก็ค่อนข้างโอเค ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ shield ตัวนี้ ระบบล็อก shield เป็นแบบ ต่างกับของ Nitec และของ Nitec เดิมเนี่ยมันจะ ปิดลงมาแล้วก็ไปดันตรงนี้นะครับทำให้เวลาเปิดปิดเปิดปิดมันยังรู้สึกถึงความไม่ firm นะแต่ Nitec ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าตัวนี้ได้พัฒนาขึ้นนะครับ เป็นระบบล็อก shield แบบทางฝั่ง Pista Pista จะล็อกตรงกลาง อันนี้จะเป็นล็อกเหล็กนะครับ อันนี้ ปิดลงไปตรงนี้ อันนี้กึ๊บไปแล้ว ผมปกติมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาเปิดครับมันก็มีปุ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ กดไปทีนึงแล้วดันขึ้นไปเลย พอเปิดมาปุ๊บเห็นนี่ครับ Red Guard นะครับ ตัวนี้ป้องกันฝ้าที่เกิดขึ้นบน shield นะครับผมแต่จริงๆในกล่องเนี่ยมันจะมีแผ่น Pinlock กันฝ้าให้แล้วด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง มาครบนะครับผม นวมภายในสามารถถอดซักได้ทุกชิ้นนะครับ ข้อพิเศษของหมวกใบนี้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเขาบอกว่าตัวหมวกเนี่ยมันมี EPS foam ถึง 3 ชั้นนะครับ มี EPS EPS 2 ชั้น แล้วก็ EPP นะครับ ซึ่งเป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นคล้ายๆกับ โฟมภายในหมวกนะครับ ที่มันซ้อนกันถึง 3 ชั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ได้ป้องกันแค่แรงกระแทกทางตรง มันจะมีเรื่องของการกระแทกทางหมุนด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง ก็คือปกติเวลาเรารถล้มเนี่ยมันไม่ได้วิ่งชนอย่างเดียวนะครับ ถ้ารถชนเนี่ยมันก็คือเหมือนเอาโฟมกระแทกไปเงี้ย มันก็ซับแรงได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันมีวิธีการแบบเหมือนหมวกมันมาอย่างเงี้ยปุ้มอย่างเงี้ย เขาก็คิดค้นมาว่าตัว EPS ที่มันมีซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นเนี่ยมันจะช่วยเหลือเรื่องของการลดแรงได้ อันนี้เป็นเรื่องของหลักทางฟิสิกส์ อันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ลึกซึ้งมาก แต่ว่าเขาอธิบายมาว่าเขามี R&D ตรงนี้แล้วก็ออกแบบยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่พิเศษสำหรับตัว หมวก JUST1 J-GPR นะครับผมก็สวยงาม ในมือผมนะครับหลายคนอยากรู้ราคาแล้วนะครับ ราคาเนี้ยอย่างไม่เป็นทางการนะครับ อันนี้เขากระซิบมานะครับ ก็ในอีก 1 เดือนจะมีlaunch ออกมา แต่ว่าผมขอบอกราคาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือตัวสีคาร์บอนล้วนเนี่ยจะอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ มาพร้อมชิวดำ1อันนะครับ แถมนะครับ ก็คือเป็นชิวใสแล้วก็มีชิวดำมีแผ่นกันฝ้าให้นะครับ มีถุงผ้า แล้วก็เป็นลายนักแข่งของ จอร์ดี้ตอเรสเนี่ยจะอยู่ที่ 14,900 บาท ก็คือจะแพงขึ้นอีก 1,000 นะครับ ก็คือในราคาเนี่ยผมคิดว่าไม่แพงนะครับ อยู่ราคาประมาณหมื่นกลางๆหมื่นต้นๆจนถึงหมื่นกลางๆเนี่ยเป็นราคาที่เป็นมี สามารถตัดสินใจซื้อได้นะครับ ไม่แพงจนเกินไป แล้วก็ได้หมวกที่ดีระดับสเปคแข่งเลยนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างโอเค วิธีการถอดชิลตัวนี้ไม่ยาก มันก็จะมีเดือยตรงนี้ เห็นไหมครับ เหมือนกันเหมือนกับหลายยี่ห้อกดแล้วก็ดึงเลย แค่นี้มันก็ออกแล้ว วิธีการใส่ก็พยายามเอาเดือยเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ๊บแล้วก็ล็อกเลย มันจะใส่ยากนิดนึงเพราะว่าชิลมันมืดนะ เนี่ยก็ล็อกแล้วปิดนะครับไม่ยากมี tear off นะครับหมุด tear off อันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับไม่ได้มีในกล่องอันนี้ผมไม่รู้ว่าไม่มีแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับโดยปกติแล้วในเทคก็ไม่ได้แถมตัวนี้มาเหมือนกัน อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูอีกนิดนึงว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านะครับผม คร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปจะเป็นการลองสวมใส่ดูแล้วกันว่าใส่แล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับผมไซส์ M นะครับ 1,320 กรัมนะครับหมวกไม่ใหญ่เลยนะครับใส่แล้วน่าจะดูเฟี้ยวน่าดูก่อนใส่เดี๋ยวเราก็มาใส่โม่งก่อนนะครับผม ตะกี้เท่าที่ดูนะครับตัวนวมเนี่ยไม่ได้เซาะร่องไปในโฟมสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่โล่งๆช่วง ด้านข้างเลยเป็นสีแดงๆสามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับสามารถติดตั้งเดี๋ยวผมเอาไฟส่องให้ดู เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงนิ้วมือผมเนี่ย มันไม่มีโฟมไม่มีนวมอะไรเลยนะครับก็คือเป็นแผ่นโล่งๆนะครับสามารถเอาแผ่น 3M นะครับแปะแล้วก็แปะบลูทูธเข้าไปได้นะครับ ก็หลายคนอาจจะกังวลแต่ผมคิดว่ามันน่าจะติดตั้งได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันหมวกทางเข้าค่อนข้างเล็ก สไตล์เหมือนพวก Shark Race R Pro เลยนะครับค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่ามีนวมคอนิดนึงเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นแผ่นคลีบสำหรับป้องกันเสียงลมนะผมว่านะให้มันแนบกับคอนะครับ หลายคนชอบบอกว่าผมอาจจะใส่หมวกผิดวิธีนะครับคือผมอะจะ ใส่ลงมาตรงๆนะครับเพราะว่าหัวผมไม่ได้ทุยอันนี้ผมขอชี้แจงนิดนึงก็คือการใส่หมวกที่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้มีตายตัว มันก็คือจะดึงตรงๆก็ได้หรือดึงจากข้างหลังก็ได้สำหรับคนที่มีท้ายทอยทุยเนี่ยลงมาตรงๆมันก็จะติดด้านหลังโหนกนะครับก็ผมก็จะแนะนำให้เข้าจากด้านหลังนิดนึงแต่ถ้าคนที่หัวกลมพอดีเนี่ยดึงลงมาตรงๆนะครับมองหน้าไปตรงๆหรือมองขึ้นนิดนึงนะครับทำให้ใส่หมวกได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขอให้ใส่แล้วรู้สึก ลงมาเต็มๆหัวกระชับแก้มนะครับไม่หน้าผากไม่เหลือจนเกินไปนะครับผมอันนี้ วิธีฟีลลิ่งที่ใส่ตอนนี้ตรงนี้กัดปากกัดแก้มเลยนะครับบีบแก้มเข้ามานะครับ แต่คิดว่า ในอนาคตนวมจะเริ่มยุบจะสบายขึ้นอันนี้ก็เหมาะสำหรับสายเรซซิ่งรู้สึกว่ามัน โฮหน้าเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลองใส่แว่นดูตัวนี้ ถ้าที่ดูตอนแรกไม่ได้เซาะร่องแว่นเขาเรียกอะไรไม่ได้ มีเว้าช่วงนี้นะครับแต่ใส่ได้ไหมถามว่าใส่ได้นะครับก็ใส่ยากนิดนึงแต่ใส่ได้นะครับ หมวกบางใบที่มันใส่ไม่ได้จริงๆเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยแว่นมันจะลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย เหมือนไม่ได้เกาะอยู่บนจมูกอันนี้ผมสามารถใส่จนเกี่ยวหูได้แล้วก็ อยู่บนจมูกได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันแปลกอะไรนะครับอันนี้สำหรับคนที่ขาแว่นบางๆอาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ก็ ถ้าเป็นแว่นกรอบแข็งๆเงี้ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ มุมมองก็กว้างนะครับถ้าดูด้านหน้านะครับตรงนี้กว้างเลย แต่ด้านข้างก็ไม่ได้ลึกมากแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผม ตอนนี้มุมมองด้านหน้าเนี่ยถือว่ากว้างสุดแล้ว ตรงนี้ถือว่ากว้างนะครับ ล่างถึงบนแต่ข้างๆก็เฉยๆ ไม่ผมมองว่ามันจะด้วยความที่หมวกมันเล็กด้วยมั้งก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเข้ามาใกล้หน้านะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับนักแข่งที่หลายคนที่ไปใช้เขาบอกว่ามุมมองโอเคนะครับอันนี้เป็นความเห็นของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมหมุนให้ดู ตอนนี้ในห้องผมเย็นมากฝ้าขึ้นแว่นเลย เพราะคร่าวๆนะครับตอนนี้ ฟีลลิ่งด้านบนนะครับก็รู้สึกแน่นกระชับพอดีไม่มีช่องว่างอะไรเลย ข้อแนะนำสำหรับผมนะครับ ก็คือถ้าใครที่ชอบหมวกเรซซิ่งจ๋าๆนะครับรูลมดีๆน้ำหนักเบาๆนะแล้วก็แน่นกระชับนะครับอันนี้จะเป็น ไปในเชิงของหมวกที่ค่อนข้างแน่นนะครับถ้าเทียบกับทาง R1 Air หรือทาง HJC Alpha 11 นะพวกนั้นจะนิ่มกว่าแต่ไม่เยอะมากผมว่าใกล้เคียงกันนะครับอันนี้จะไปทางพวก X-Lite นะครับหรือ Pista GPR ตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะแน่นไปหมดเลยแต่ว่าในระยะยาวผมว่านวมเนี่ยถ้าที่ลองจับนะครับนวมค่อนข้างนิ่มเนี่ยผมจับให้ดูเลย เนี่ยบีบไปแบบค่อนข้างนิ่มเลยแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวพอใช้ไปสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยมันจะเข้ารูปหน้าแล้วก็พอดีกับหน้าพอดีก็จะไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของการใส่ แว่นด้วยเรื่องของการสวมใส่ทั่วไปด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มจำหน่ายเมื่อไหร่ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือน3เดือน4นะครับผมอันนี้ก็ผมทำคลิปล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับในอนาคตมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเพิ่มในคลิปนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอฝากตัว JUST1 J-GPR ใบนี้สวยๆใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ